สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมคลิปในวันนี้นะฮะ F D R O F จะมาจับปืนที่มีชื่อว่า CX-9 นะครับแต่ว่าถ้ามาจับปืน CX-9 แบบธรรมดายิงแบบธรรมดาเล่นแบบธรรมดาแต่งแบบธรรมดาเนี่ยมันก็คงไม่มีอะไรพิเศษไม่น่าจะทำคลิปเท่าไหร่แต่ในวันนี้นะครับผมต้องขอย้อนความนิดนึงนะฮะช่วงที่ผมเล่นฟาโลลง บี อาร์ นะครับผมก็มีคลิปด้วยนะมีคนมาคอมเมนต์ว่าพี่ต้องลองเล่นปืนยิงสามนัดเนี่ยหรือปืนสาย burst เนี่ยปืนอื่นบ้างนะครับมันก็มีดีเหมือนกันนะครับผมก็เลยนึกถึงเจ้าตัว CX-9 ตัวนี้นะครับแต่พอเอาไปเล่นแล้วเอาไปลองแล้วนะครับเอาไปซ้อมอะไรอย่างนี้ผมรู้สึกว่ามันธรรมดามากเลยครับ CX-9 สามนัดในระยะใกล้ๆนะครับผมแต่พอแต่งไปแต่งมาบิ้วไปบิ้วมานะครับเอ้าแม่งเป็น เอ อาร์ เฉยเลยผมบอกได้เลยนะครับว่า CX-9 ของผมที่ผมแต่งในวันนี้ในคลิปนี้เนี่ยผมยิงสู้กับ เอ อาร์ ระยะ หนึ่งร้อย สองร้อย เมตร สามร้อย เมตรได้สบายเลยครับเอาเป็นว่าพูดไปก็เหมือนไม่ไม่น่าเชื่อเนาะเข้าไปรับชมกันเลยดีกว่าว่า CX-9 เนี่ยมันยิงได้จริงหรือเปล่าแบบนั้นน่ะก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายสามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูกไวปลอดภัยสามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Termgame เท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับมันจะไหวหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้เล่น บี อาร์ ด้วยนะฮะช่วงนี้บอกเลยว่าคนอื่นขึ้น Legend หมดแล้วผมยังไม่ขึ้น Legend เลยนะทุกวันนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะเนี่ยโอเคแต่ผมต้องบอกก่อนนะฮะว่าผมจะไม่เก็บ CX-9 ที่อยู่บนพื้นนะครับเพราะว่า CX-9 ที่อยู่บนพื้นเนี่ยมันเป็นแบบ Full Auto มันไม่ได้เป็นแบบ burst สามนัดเนาะก็เลยไม่รู้สึกว่า
ตัวอะไรมา
จะเก็บมันไว้ทำไมนะฮะเล่นปืนอื่นไปก่อนละกัน
โคตรเยอะ
อุ้ยเขาเริ่มเปิดฉากกันแล้วว่ะ
ตอนเด็กเราก็ไม่รู้เราก็โง่
โอเค มาเจอสักหน่อยนี่อ่ะน้องบอทเดินข้ามถนนมาเลยอืมขออนุญาตเก็บของฮะ
เมื่อก่อนเรียกเรียกเรียกว่า
เอ้ยเอ้ยระเบิด
ไบไบโอเว้ย ตอนนี้เรียนดูดิ
โอเค ข้างหน้าเพื่อนมาร์กอะไรไม่รู้
เกมมาแล้ว
แต่ว่าด้านซ้ายผมได้ยินนะนี่หูผมดีไงโอ้โหหูยังดีนะโอเคเก็บของข้างหน้ามีเสียงยิงปืนกันครับผมขออนุญาตแจมนะพี่มาแล้วเหินเวหาไปเลยโหซ้ายก็มีครับแต่ว่าขวาก็มีเหมือนกันไม่ใช่ผมพูดผิดซ้ายขวาเออช่างแม่งเหอะโอ้ยเพื่อนเรา
สองตัว
น็อกไปสองแล้วครับตอนนี้
ลาเลยลาโลก
อ่าไม่เห็นตัวศัตรูครับขออนุญาตชุบก่อนแล้วกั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 น <laughs> ตื่นขึ้นมาเพื่อนเสียงกูเพี้ยนหมดแล้วเนี่ยทุกวันนี้โอเคครับเติมเกาะไปก่อนโอ้โอ้รถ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 เฮ้ยโอ้โหอย่างนี้ก็สวยดีครับวิ่งมาจิ้มแบบนี้อ่ะโอ้ยสโคปค้าง
ไม่หาจิตเลย เอาดีเจมา
โอเคโหมีแม็กทองด้วยนะคนเมื่อกี้แต่ว่าขอเติมเกาะก่อน คือตอนนี้ศัตรูรอบทิศเลยครับ ซ้ายขวาหน้าหลังมีหมดเลย
ลาไปสองจิ๋มสัตว์
แต่ว่า เพื่อนเราน็อกหมดแล้วด้วย ผมชุบก่อนแล้วกันเนาะ เล่นไม่ได้ครับ
เก็บไว้เนี่ยสามสิบ
โอเค ขึ้นมาแต่ละคน
รอเลย
แต่ละคนขึ้นมา อือหือ อันนี้คือผมกดมากับตี้เพื่อนผมเองนะฮะ
เปิดโอ๊ตใน
ไม่ต้องห่วง
ฮะ สวย
เรียบร้อย โอ้โห น็อกไม่หยุดอะไรของพวกมึงเนี่ย
หมายลาคุยสัตว์ที่เล่นอีเหี้ย
โอ้โห
นี่กด
อันนี้ผมมากับเพื่อนนะ
ของการเปิดไมค์
เออ ก็เลยแบบว่า อื้อหือ บ่นได้บ่นได้ โอ้ยโอ้ย
ล้มไม่พักเลยเหี้ยล้มเป็นผักเป็นปลาเลย
ไม่เป็นไรครับผม สู้ได้เท่าที่ไหว
กดของการเปิดไมค์
อือฮึ ฮึบ
หมายลาจิ๋ม
ข้างหน้ามีตัวโอ้ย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 เอาห้าว ผมกดไม่ค่อยติดอ่ะ ปุ่ม บี อาร์ กับ เอ็ม พีผมมันไม่ค่อยตรงกันนะครับ
เดี๋ยวไม่
ต้องมานั่งปรับใหม่อีก โอ้
เออหลังมา
บอดไม่ลงบอด
โอเค ตอนนี้ยังเก็บแท็กเพื่อนไม่ได้นะ
ไม้อีกลาก
อืม โอเค ข้างบน โอ้ยมีรถ โอ้โห มาไม่หยุดเลยว่ะ รถอะไรเนี่ย ไปไหนครับ ไอ้น้อง อืม กลางอากาศอ่ะ เข้าใจปะ
เรียกว่าตายกลางอากาศ
เขาเรียกว่าดับสลาย
จดหมายลาจิ๋ม
กลางอากาศอ่ะ
เอาให้พักเลย
อือหือ ไม่หยุด โอ้โห ข้างหน้าก็มี
บ้านข้างหน้าไปดูตรงไหน
โอ้ย
เนี่ย นั่นนั่นน่ะ มาดิ วัดเปล่า อุ๊ย หลัง โอ้ พี่น้องเอ้ย เยอะเกิน พี่น้องเอ้ย มันเยอะเกิน โอเค โอ้ย กดไม่ติด โอ้ ผมกดไม่ค่อยติดวะ ต้องมานั่ง set up ปุ่มใหม่แล้ว อืม มานี่ดิ หืม มานี่
ลาจิ๋ม
ฮะ มาโนด มานี่
รู้ด้วยอยู่กับใครรู้ด้วย
เขาเยอะมากเลยอ่ะ คือแบบทั้งขับรถ ทั้งยืนบนเขาหลังคาบ้านซ้ายก็มีนะครับน่ะหลังคาบ้านนู้นน่ะ
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
แต่ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะ แต่ตรงนู้นน่ะแน่นอน
เวลา เบ้าหน้ามัน
ผมอ้อมมาแล้ว
เอ่อ สไนนะตรง
มึงมานี่ดิ ยิงไม่หยุดใช่ปะ คนเจ๋งจริงอ่ะ เขาชาร์จไปแล้วไอ้น้อง นี่ชาร์จเลย
ขึ้น
ข้างหน้ามีอีกตัวครับ อืม นี่ต้องเล่นอย่างงี้ ผมชอบคนเล่นชาร์จมากกว่าคนเล่นแคมป์อะ
ให้เลย
ทั้ง บี อาร์ เอ็ม พี เลยนะ ผมชอบเล่นแบบใกล้ๆมากกว่าแบบเล่นอยู่หลังเขาอะ มันสนุกกว่าสำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเล่นไปงั้นแหละ
อืม พี่พี่เต็มหลอดแล้วพี่อยู่บน
ผมไม่หยุดไม่หย่อน เฮ้ย ปล่อยให้ผมไปเก็บ airdrop บ้างเถอะครับ
ตัวเดียว
อือเกาะแตกกันน่ะผมเล็งตัวเลยนะน่ะ
ลงเลย
อืม
ไม่ได้
อืม เรียบร้อย อยู่บนรถก็ไม่รอด
การมันเรื่อยๆเนาะ
โอเคเติมเกาะฮะ ขออนุญาตเก็บแท็กเพื่อนก่อนแล้วกัน ไม่จบเมื่อกี้นะ ไอ้ตรงเนี้ยนานมาก คือคนเยอะมากเลยครับตรงเนี้ย
เออ
ในบนนู้นก็ยัง
โอ้มาอีกแล้วมา <laughs> อะไรครับเนี่ย
อ่าเราไม่พักเลย เพื่อน
เดี๋ยวนะ โอ้ไม่หยุดไม่หย่อน อืม เอาไป
ไอพี่เพลงนี้ไม่ไม่อำนวยว่ะ
หน้าตาดำ
เก็บของก่อน
ไม่ตรง
อ่ะเอาจะมาอีกก็มา มา มามา
เพลงกับเราอะเพลงด้านที่เรา
เราหลุดพ้นแล้วครับ ตรงเมื่อกี้คือคนหมดแล้วเพราะวงบีบฮะ ถ้าวงไม่บีบนี่ ผมว่ายังไม่หยุดนะ แต่ว่าด้าน ด้านนี้ ด้านนี้ ด้านไหน เฮ้าทำไม ห้าวทำไม วิ่งอ้อมหินเหรอ ลูกซองไปได้
ตัวปลอมตัวปลอม
โอเค ผมไม่ได้ airdrop สักทีวะเนี่ย โอ้ย มัวแต่ไปวุ่นวายกับไอ้ตรงนั้นน่ะ นี่ผมเล่นปืนธรรมดามาแบบ ผมผมอยากได้ CX-9 อ่ะครับพี่ ผมขอแค่นั้นได้ไหม แล้วพี่จะลุมมาเท่าไหร่พี่ก็ลุมมา
เกีย
ถ้าผมสู้ไหวอะนะ <laughs>
อ่า
ข้างหน้าครับ เกาะส้มแล้วไงหรอ เกาะส้มแล้วไงหรอ มีตัวมาอีกแล้ว มีตัวมาอีกแล้ว ทำไมผมโดนถาโถมบ่อยจังเลยวะ เพื่อนผมก็มี ทำไมไม่ไปหาเพื่อนผมบ้างอ่ะ อืม เอออืมโอ้ไม่แตกอะไรวะน่าอีกเม็ดเดียวเอง
เออ ไประเบิดด้วยอย่าลั่นด้วย
ช่างมันนะ ให้เพื่อนเราจัดการไป สวย
นิดนึง อยู่ระเบิดไฟ
เปิด
อืม อย่าครับ อย่าครับ อย่าคิดมารุม
พี่ต้อง
ผมจะได้แล้ว โอ้ย ซี เอ็กซ์ไนน์
รถรถ
เฮ้ย อย่านะ โอเค เขาไม่ได้เอาของเราไป CX-9 ค่ะ
รถทางซ้าย รถเขียว
พี่มาแล้ว เอะ คือ อะไรอ่ะ
อุ้ยสไนด์ แป๊บนึงนะอยู่พี่
คือผมบุก บุกฝ่าดงมาขนาดนี้ ผมยิงกว่าจะหมดเป็นสิบสิบตัว กี่ตี้ กูหยิบปืนปั๊บ
สอรี่ค่ะ
กูตายปุ๊บ
ไปยิงใครสิบสี่ตัว
ไอ้กู
One hour later.
ออก
เอาใหม่
เลยดูเลย
โอ้ไม่ออก
ทุกคนต้องมีการเริ่มใหม่
ดูด้วย
ตาแรกกูวิ่งหาอย่างดี กูแตก มา
อ๋อเดี๋ยวพี่วิ่งแล้วมีเต็มร้อยเฮ้ยเจอผม
ใครจะมาก็มาตอนนี้ เริ่มร้อนแล้ว โอ้
มีใต้ตีนเราอ่ะ
ตานี้ครับ CX-9 ต้องเป็นของผม
พี่พี่บอกช้าพี่
ไม่
คนเดียว
นี่มึงหลอกมึงกดแช่เยอะ
แล้วทำไมเธอไม่
มีคนอยู่ไหมครับ พี่จ้ามาชงอ่ะ
รถเลย
ไม่มีนะ งั้นยิงรถทิ้งก่อน อุ๊ย โดนเกาะตัวเองด้วย หรือโดนเกาะเพื่อนมาขอโทษนะครับ
เป็นหมอเป็นหมอเลย
อืม อุ๊ย น้องบอทยิงกัน
มา
เสียงนี้น้องบอทยิงกันครับ ผมเริ่มชินกับเสียงบอทแล้วนะตอนนี้ เริ่มปรับตัวเข้ากับบอทได้แล้ว เริ่มรู้แล้วไหนบอทอันไหนคน
เข้าเราอ๋อเข้า
ชาร์จดิ ชาร์จดิ ดิ
มามา
เฮ้ย ไม่โดดเหรอ เรียกขนาดนี้
โดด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 
โอเคโดด ไม่น่าท้าเลยขอโทษครับ โอ้ รีไวล์ขึ้นมาแฮะ
รีวายรีวาย
รอด
เราไม่ได้
โอ้ เขาลงหลังคาหมดเลย
หลังคา
เพื่อนเราตัดได้ตัวหนึ่งครับผม สวยโอเค
เราตาย
อุ้ยไอสัตว์เอ้ย
รอครับใจเย็น ขึ้นไปตอนนี้ก็แย่ อืม ตัดได้สักตัวก่อนตัดได้สักตัวก่อน
หันหลังมาหันหลังมา
โห นี่ถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่
ไปพี่เห็นแล้ว
ผมร่วงแล้วนะเนี่ย ตั้งแต่เกมแรกเกมสองเลย คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดช่วยชีวิตสุดๆอ่ะ
โอ้โหนิดเดียวแม่ง
มาก
ตัวข้างบน
ผมขออนุญาตขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกัน
ข้างบนสองตัวมันกำลังชุบตัวที่มึงยิงอยู่
สวัสดีฮะ
หลังคาเลยนะ
อุ้ย Hello อืม
หลังคาสูง
เข้าที่หัวไปสองเม็ด ลืมเล็งหัว โอ้โห โอ้โห
ไประวัง
แน่จริงก็บุกมาดิ กล้าเปล่า แค่นั้นแหละ เอายืนนิ่งๆ <laughs> ก็โดนระเบิดเพื่อนผมน่ะ
ยืนบื้อ
เรียบร้อย อืม ซัดเข้าไปซะ เอ้ย หมาน้อย โอเค
เฮ้ยทำไมตาย
ของวงใน
มีตัววิ่งไปข้างหลังเมื่อกี้เขาหนีนะ เหมือนเขาจะหนีผมนะ อยู่ไหนครับ ออกมาเซ
จดหมายลาจิ๋ม
ฮัลโหล
มีคนโดด
ผมได้ยินเสียงคุณเติมเกาะ คุณไม่ต้องแอบหรอกคุณจะอายทำไม
รู้เรื่อง
อืม เราคุยกันดีๆ คุณไม่ต้องอาย
ลงไปลมนอกวงนอกวงเงี้ย
ผมเจอ
มาแล้ว
ไปเลย
จดหมายลาจิ๋มก็ไปลง
CX-9 มาสักที ขอให้กูได้ยิงเถอะ ให้กูได้รีวิวน่ะ
เลยเก่งเลยเนี่ย
ตัวหนึ่ง
มาใครจะเป็นเหยื่อรายแรกของ
ให้ผมเลย
CX-9 ผม อันนี้เอาระยะใกล้ไปก่อน ระยะใกล้ไปก่อนนี่ ระยะใกล้เบสิกครับไม่ได้ดีอะไรมากมาย
เฮ้ย
คือดี แต่ว่าไม่ได้ว้าว เออ นู่นนู่นนู่น มาแล้ว ไอ้พวกตัวระยะไกลๆ แต่ผมมองไม่เห็นมันนะเด เล่นซิงค์แล้วมันมองยากเลย ขอเข้าไปใกล้กว่านี้หน่อย
พี่มันลงมันลงมันลง
มันลงมันลง
ซาเอ๋
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
พี่มาแล้วครับ
ล่างเลยล่าง
ฮะแน่ ดู อืม นี่ถือว่าไม่ไกลนะ นี่ถือว่าไม่ไกลนะ อุ๊ย ซ้าย นี่ถือว่ายังใกล้นี่ อื้อหือ แต่แรง
พี่ปะ
แรงจัดเลยเห็นป่ะ
อ๋อ
อืม
โอเค เก็บของก่อน
อยู่
อือฮึ อ่า หุย อันนี้ถือว่า
บนบนเขานี่เหรอสลิงไปแล้ว
ผมเห็นนะ ผมเห็นผม
พี่
ตัวหนึ่ง
สัมผัสนะ
สามตัวสามตัว
ผมเห็นผมสัมผัสนะ อืม ดูฮะ ดู อุ๊ย ยิงไม่โดน มองไม่เห็น ไม่ใช่อะไรหรอกอันเนี้ย อืม ผมหาตัวไกลๆไม่ค่อยเจอเลยแฮะ มีตัวข้างบนอีกตัวหนึ่งอะ
สามตัว
แรงมาก คุณผู้ชม แต่ดูครับ แม็กทองนะ ใส่แม็กทอง มีแค่สี่สิบสองนัดเองอะ โอ้โห
ดึงดึง
ก็มาดิ ก็มาดิครับ ระยะนี้ดู ดูระยะนี้ โอ้โห
ตาย
แรงจัด
ตีหนึ่ง
ดู แรงจริงอะ <laughs> แรงบล่า
ตีหนึ่งเพื่อนกูทำมาแล้วมันไม่เป็น มันไม่มีแต่ของเขา
โอ้โห
ที่จะว่ายน้ำไป
เอ้ย แต่แม่งเหลือสามคนชิปเป่งแล้ว อะไรวะ เล่นเล่น CX-9 แป๊บเดียวเอง โอ้ไม่วะ ไม่ได้ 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 โอ้ย หมอนี่ มานี่ หูแรงจัด ดูฮะ
ดูเลย
แรงจัดประหยัดจริง โอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ เขายิงเข้าหัวผม
พี่จะว่ายน้ำไป
โอ้ อะไรครับเนี่ย กูจะเล่นดีๆก็ไม่ได้ แต่เอาเป็นว่าท่านผู้ชมน่าจะได้เห็น CX-9 ผมแล้ว แต่ผม เออ เอาเป็นว่าใครอยากให้ผมแก้ตัวคลิปหน้า ลองพิมพ์มาแล้วกัน คลิปนี้ผมว่ามัน มันไม่สุดว่ะ มันยังเห็นอะไรไกลๆไม่ได้ แต่ว่า มันดุก มัน มันบุก บุกแบบ คือผมเจอศัตรูแบบงงๆอ่ะ เออ เอาเป็นว่า ใครอยากให้มีคลิปต่อไป ลองพิมพ์มาแล้วกันสำหรับ CX-9 แบบนี้นะ บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บๆ